โดยรวมครับพร้อมส่งนะครับ ใหญ่ ๆ แบบนี้เราก็ทำได้นะครับ สวัสดีครับ ผมช่างบอมออโต้ทรัคครับ วันนี้มารีวิวอีซูซุ4ล้อกลางนะครับคันนี้ลูกค้านำรถมาให้เราทำนะครับ ลูกค้านำรถมานี่เขาเอากระบะ มาเฉพาะพื้นกระบะนะครับ เราก็มาทำกระบะใหม่นะครับ ตีครอบเป็นชายล่างนะครับ นี่ตีครอบชายล่างเป็นหลังคาเปิด3ด้าน มาเรามาดูกันฮะเดี๋ยวจะคุยรายละเอียดให้ฟัง หลังคาเป็นเปิด3ด้านมา นี่ ทางร้านเป็นคนตีปิดให้มันสนิทให้มันเรียบนะครับ นี่ ปิดด้วยอลูมิเนียมทำสีขาว สีที่ร้านก็ทำเองนะครับ นี่ปิดให้มันเรียบช่องไฟ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับ มา นี่ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลย อันดับแรก ตรงนี้ จะมีตัวเปิดนะครับ ตัวสลักอยู่ข้างใน นี่ ตัวนี้จะเป็นถังน้ำเสียนะครับ ซ่อนไว้มีน้ำอยู่30 ลิตรนะครับ เป็นน้ำเสีย นี่ จะมีวาล์วเปิดปิดอยู่นี่ นี่นะครับ น้ำเสีย ปลดปุ๊บล็อก อยู่นี่ มาฝั่งนี้ครับ เราจะอธิบายเรื่องน้ำดีกัน น้ำดีก็เหมือนกัน นะครับปลด เปิด เกาะนะครับ น้ำดีนี่ตัวนี้ก็30 ลิตรนะครับ ถ้าจะเติมก็มีฝา สีเหลืองนี่นะครับ นี่เปิดปิดเติมน้ำนะครับ นี่ล็อกให้แน่นนะ ตัวนี้ก็จะมี สายท่อเราเดินใต้ท้องรถนะครับ จะไปโผล่ที่ปั๊มข้างบน ตัวล็อกอยู่นี่ แล้วก็มาฝั่งนี้ ตัวนี้เป็น service แบตนะครับ ตัวล็อกจากด้านในเหมือนกันเนาะนี่แบตเตอรี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ล็อก ตัวนี้ ลูกค้า ต้องการเป็น ทีวีนะครับ เวลามันเจอแดด ร้านเราก็จะปิดเป็นอะคริลิกให้ ตัวนี้จะมีแม่เหล็กดูด เพื่อรถวิ่งนี่ อะคริลิกนี่จะไม่กระพือ มันจะดูดพอดีกันเลย ถ้าแกะออก เลื่อนออกมาปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นทีวี นะครับ ทีวีลูกค้าเพื่อจะเขาจะวิ่งแล้วก็โฆษณาไปในตัว ตอน เปิดวิ่งนะฮะ เวลาเสียบ ใช้งานก็ เลื่อนไปเลย นี่ เลื่อนไปเลย ดูดตุ๊บติด มาเรามาเปิดดู ข้างใน นี่เป็นเปิด3ด้านนะครับ เกาะขวา เกาะซ้าย จะมีมือจับอยู่ตรงนี้ เอื้อมแล้วดันขึ้นไปเลย นะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นโซ่นะครับ แข็งแรงมาก นะครับ รับน้ำหนักได้ ด้านท้ายเลยครับ ด้านท้ายก็ เปิด เกาะ เกาะขวาเกาะซ้ายเหมือนกันนะครับเกาะเบาๆนะครับก็เลื่อนมีมือจับ ผลักขึ้นไปเลย นะครับไฟด้านในรางแท็กไลท์ลูกค้าอยากได้สีขาวนะครับเราก็จัดหาให้ เปิดท้าย นะครับ ตึ้งขึ้นมานี่ใส่โซ่ครับโซ่เราก็ทำสีขาว นะใส่ตะขอแข็งแรง เปิดฝั่งนี้ นี่ เกาะซ้ายครับ ตามมาด้วยเกาะขวา เอื้อมแล้วก็ปล่อยเขาขึ้นไปเลย ดาวไลท์ แสงขาวนะครับนี่ปุ๊บ มา เรามาเปิดดูฝั่งนี้ครับ ตัวนี้ลูกค้าเขาอยากได้รถเนี่ย จะมีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไปเปิด ก็จะเป็นบันไดขึ้น ลูกค้าก็เติมน้ำมันได้นะครับ ถ้าเปิดนี่ ออกมานี่ ก็จะเป็นบันไดทางขึ้น นะครับนี่ไว้เหยียบแล้วทางร้านก็จะทำพักให้ นะครับ นี่หนึ่ง ยืนแข็งแรงนะครับยืนได้ขย่มได้เลย2 3นี่ มา ด้านบนเลยครับ ด้านบนนี่ลูกค้าเขาจะสั่งมานะฮะว่าให้เราเป็นทำเป็นชั้น ทำสีขาวไม้ เพื่อจะวางโชว์สินค้านะครับ เคาน์เตอร์ ตัวนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์เรียบๆ ซิงค์ปั๊มเบเกอร์อยู่นี่นะครับ นี่ ไฟนะเราคุยเรื่องไฟก่อนเบเกอร์ อยู่นี่นะฮะ สวิตช์ปิดเปิด1 2 1 2นะอยู่นี่นะครับติดหมดทุกดวงพร้อมใช้งาน นะฮะตัวเมียนี่พัดลมนะครับไม่ใช่แอร์นี่เป็นพัดลม blower ลูกค้านำมา เฉพาะตัว blower เราก็มาทำตู้ครอบติดตั้งให้นะครับ นี่เป็นอินเวอร์เตอร์ ของลูกค้าลูกค้านำมาให้เราติดตั้งให้นะครับเขาซื้อมาเพื่อจะมาต่อใส่ทีวีเครื่องนี้เวลาเขา วิ่งรถนะครับ ใช้เฉพาะทีวีเครื่องนี้นะครับนี่ blower ติดพัดลมติดนี่ ตู้เย็นนะครับ ลูกค้าก็นำมาให้เราติดตั้งทำฐาน ปลั๊กเสียบอยู่นี่ ตรงนี้ จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เรียบลูกค้าจะใช้เป็นที่ เครื่องคอมที่วางตรงนี้ เป็นลิ้นชัก นะครับ เลื่อนออกเลื่อนเข้าง่ายมากนะครับนี่สวยงามมาก ตัวนี้เป็นบานเปิด บานสวิงนะครับเคาน์เตอร์นี้จะแบ่ง2ชั้น นะครับ เคาน์เตอร์จะแบ่ง2ชั้นจะมีปลั๊กไฟ อยู่ด้านในอยู่ ฝังไว้นะฮะเผื่อลูกค้าจะมาซ่อนเป็นคอมพิวเตอร์ ปิด ก็ง่ายๆนะครับ นี่ล็อกง่ายๆรถวิ่ง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะมีแต่ปั๊มอย่างเดียวนะครับ เป็นปั๊มออโต้นะครับ ท่อน้ำดีท่อน้ำเสีย ที่เราพูดไปเบื้องต้นนะครับว่าท่อเราจะต่อท่อขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับน้ำเสียก็จะไหลลงท่อก็จะไป ตกอยู่ในบนถังดีไอ้ถังดีฝั่งขวามือนะครับถังน้ำเสียก็อยู่บนซ้ายมือโอเค ฝั่งนี้ ขยับมาหน่อย ตัวนี้จะไว้ถังน้ำแข็งนะครับลูกค้า ใช่ลูกค้าเขาจะเอาถังน้ำแข็งมาวาง ตรงนี้ก็เป็นบานเปิด ค่อนข้างจะแคบนิดนึง นี่ ใช้งานจะแบ่ง2ชั้นมีปลั๊กไฟด้านในด้วยนะฮะ ช่องเก็บของ นี่ ใส่เป็นแผ่นอะคริลิกสีขาวรอบคันเลยนะครับสวย มองมานี่สวยงามมาก นะครับ นี่ไม้ เป็นไม้แล้วก็ทำสีนะครับเพื่อ ทางลูกค้าเขาสั่งมาว่าต้องเป็นสีนี้เพราะว่ามันเข้ากับสินค้าเขา โดยรวมครับพร้อมส่งนะครับใหญ่ๆแบบนี้เราก็ทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ผมช่างบอมออโต้ทักขอบคุณมากครับค้าขายร่ำรวยเจริญเจริญครับสวัสดีครับ